ค่ะ
เอาน้องน้องสีส้ม
อ้าวสีส้มสีส้มสีส้มยืน อ้าวสีส้มมาสีส้มมา สีส้มมาตรงนี้ นั่ง อ้าวเมื่อได้กลุ่มแล้ว ใครอยากเป็นหัวหน้าไหนตกลงกับเพื่อนตกลงในกลุ่มตกลงในกลุ่มค่ะ อ้าวให้ใคร ขยับไปทางโน้น เอาทิชามาค่ะ เอาเดินมาเลยค่ะได้แล้วยืนหัวหน้ามาเลย
เอาส่งหัวหน้าไปหัวหน้าไปหาครูปูลูก
เอามาส่งมาส่งมาคนเดียวส่งมาหาคุณครูคนเดียว ถือไปกระดาษนี้ก่อน ถือไปค่ะ กระดาษนี้ไหม อ้าวกลุ่มนี้ใครคะเอามาเลยค่ะออกมา ออกมาค่ะ อ้าวกลุ่มนี้มาใคร อ้าวกลุ่มนู้นใครคะ คนเดียวคนเดียวคือใคร
เออ ใครหัวหน้า
คือใครไปตกลงกันใหม่ ไปตกลงกันใหม่คนเดียว ไปตกลงกันก่อน
เอาตกลงกัน
อ้าวคนที่ได้แล้วคนที่ได้แล้วขยายวงออกไปนิดนึง ใครคะตกลงว่าเป็นใคร เอาเร็วๆค่ะเร็วๆอย่าช้าเพื่อนคอยอยู่เดี๋ยวเปิดพร้อมกัน
เสร็จแล้วตกลงกันเสร็จแล้ว
จับดีๆนะคะ อ้าวได้แล้วครูปูมีอุปกรณ์ให้มีอะไรบ้างเอ่ย เอกฟังก่อนค่ะฟังก่อนหน่อยอ้าวมีอะไรบ้าง มีกาวมีกล่องในกล่องวิเศษของคุณครูจะมีเยอะแยะมากมายเลย ต่อไปให้เด็กๆเปิดกระดาษสี่เหลี่ยมออกมาค่ะ เปิดกระดาษออกมาเลยมันคืออะไรเปิดออกมาเลยค่ะ เปิดออกมา เอาเปิดค่ะทุกคนเปิดเลยทุกกลุ่มเปิด อ้าวเปิดแล้วขยายวงออกไปเปิดกระดาษค่ะพี่กองทัพ เอาเปิดก่อน อ๋อจะสนใจสิ่งที่อยู่ในกล่อง เอาเปิดค่ะเปิดกล่องเปิดค่ะเปิดกระดาษก่อนเปิดกระดาษก่อน เอาเปิดค่ะ เปิดค่ะและขยายออกไป หัวหน้าใครเป็นหัวหน้าแบ่งอุปกรณ์ให้ลูกน้องที่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม แบ่งให้ลูกน้องเลยค่ะ แบ่งกันเลยเอาแบ่งแจกเลยค่ะ ได้ไหมคะ เอาเด็กๆบอกครูปูก่อนอย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติดกลางคืนกลางคืนมีอะไรบ้าง อ้าว เด็กๆดูนะกลางคืนต้องเป็นสีฟ้าหรือสีดำ ฮะ กลางคืนสีฟ้าเหรอคะ
ไม่ใช่
กลางคืนสีอะไร สีดำแล้วคำว่ากลางคืน ครูปูให้สองคำกลอางอกลางไหนอยู่ไหน อ้าว แบบนี้ เด็กๆตอบครูปูก่อนแบบนี้กลางวันหรือกลางคืน กลางอะไรคะ กลางวันวอะนอ วันอ้าวอีกคำหนึ่ง อีกคำนี้คือคำว่า กลางคืนเพราะมีคำว่าคออือนอ เดี๋ยวเด็กๆติดให้ถูกนะคะอ้าวครูปูให้เด็กๆติดเอง เอาติดเลยค่ะ เอาติดเลยจ้าแบ่งเลยพี่คิวแบ่งเลยลูกแล้วก็ติดช่วยกันติด ฮะ ติดเลยค่ะติดเลย ติดเองถามว่าติดข้างหลังเหรอ ไม่ชัดเลย คออือนอ คืนกลางวันหรือกลางคืน ไหนชอชอเช้าไม่มีชอชอเช้า อ้าวติดเลยค่ะวางแผนกันก่อนว่าจะวางยังไง อ้าวคิดก่อนว่าเราจะเอาอะไรไว้ข้างบน อ้าวได้แล้วติดเลยค่ะ เดี๋ยวครูปูจะดูว่าของใครพระอาทิตย์ตีลังกากับหลังหันบ้างไหม